วันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะ วันลอยกระทงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากออกไปลอยกระทงนอกบ้านนะ เราก็จะมีแอปออนไลน์ที่ใช้กันอยู่นะคะ ทุกๆปี พร้อมกับมาแนะนำอีก 5 website นะคะ ที่ได้เปิดบริการใช้ลอยกระทงออนไลน์นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ เราจะเริ่มต้นเข้าไปที่แอป Play Store ก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะ ค้นหาคำว่าลอยกระทงออนไลน์นะคะ แล้วพิมพ์เข้าไปกด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอของลอยกระทงออนไลน์นะคะ ให้เรากดไปที่การทำกระทงกัน กดไป1ครั้งนะคะ มีคำสั่งนะคะ คำสั่งแรกให้เปลี่ยนธูปเทียน คำสั่งที่2เปลี่ยนฐาน และก็เปลี่ยนกลีบ เราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ กดลูกศรซ้ายและขวา ที่ภาพกระทงก็จะมีธูปเทียนที่เปลี่ยนไปนะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ จนเราชอบนะคะ รูปงู รูปเทียน รูปเทียนสีแดง รูปต้นกล้วย รูปไฟนะคะ ขอเลือกที่ทรงดอกไม้นะคะ เปลี่ยนกลีบนะคะ ขอเลือกที่ ดอกไม้เหมือนกันนะคะ จะได้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ด้านบนของ กระทงที่เราสร้างนะคะ ให้พิมพ์คำว่าแตะที่นี่เพื่อเปลี่ยนข้อความนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะมีคำสั่งขึ้นมาว่าให้พิมพ์ข้อความขอพรขอขมาแม่คงคานะคะ แอนจะพิมพ์คำว่าขอให้แข็งแรงสุขภาพดีนะคะ ตลอดนะคะ ตลอดปี โอเคนะคะ แล้วก็กดตกลง แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ มันก็จะไปที่ด้านหน้าจอครั้งแรกนะคะ ให้เราไปส่งคำว่าไปลอยกระทงกันนะคะ ก็จะไปด้านที่หน้าจอที่เป็นแม่น้ำนะคะ กระทงของเพื่อนๆก็ลอยมาแล้วนะคะ เราก็รอดูนะคะว่ากระทงของเราจะลอยมาเมื่อไหร่นะคะ จะลอยมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ก็คือคนที่เข้ามาทำข้อมูลเล่นแอปนี้ไว้นะคะ ก็จะมี กระทงลอยมาให้เห็นนะคะ อย่างคนนี้นะคะ ด้านบน ขอพรว่าอยากมีเงินนะคะ ก็คือคำอวยพรของเรานะคะ จะลอยมาพร้อมกระทงเลย แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกกับการลอยกระทงออนไลน์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วแอนจะทิ้งคลิปนะคะสำหรับ website อื่นที่เข้าไปเล่นกระทงออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ